สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับอัปเดตสถานการณ์นะครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนกันนะครับก็ต้องบอกนะครับนี่เป็นข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับคำต่อคำเลยนะครับเพราะฉะนั้นถูกผิดประการใดเนี่ยนำมาจากสำนักข่าวต่างประเทศเลยนะครับระยะไม่อย่างหนึ่งก็คือการทำคลิปของผมเนี่ยจะล่วงหน้านะประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยนะมันก็อาจจะนะไม่ทันสมัยซะทีเดียวนะครับก็ขอให้ฟังนะด้วยความระมัดระวังนะครับข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับว่าอาวุธสหรัฐเนี่ยสำหรับยูเครนนะทำแตกแยกเพนตากอนและกระทรวงการต่างประเทศนะครับเซเลนสกี้นะครับนะกำลังนะสูญเสียนะการสนับสนุนนะครับของไบเดนนะครับใช่หรือไม่นะครับโดยข่าวบอกนะครับว่าความต้องการอาวุธนะครับของเซเลนสกี้นะแบ่งแยกนะครับทำเนียบขาวนะการตัดสินใจครั้งใหญ่นะครับของอเมริกาท่ามกลางความขัดแย้งนะรัสเซียกับยูเครนโดยพวกตะวันตกนะครับจะปล่อยยูเครนนะให้โดดเดี่ยวในการต่อสู้นะของพวกเขาต่อรัสเซียหรือไม่นะครับเรื่องหมายคำถามนะครับรัฐบาลสหรัฐนะครับได้นะ ถูกรายงานนะครับว่านะเกิดการแบ่งแยกนะครับเหนือการจัดส่งนะบรรดาอาวุธเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับให้แก่ยูเครนสิ่งนี้มาในขณะที่นะวาระของหัวหน้าเสนาธิการร่วมนะครับของพลเอกมาร์คมิลลี่นะครับได้ถูกวางไว้ว่าจะสิ้นสุดลงวาระสี่ปีของมิลลี่นะครับในฐานะนะผู้บังคับนะบัญชานะครับทางทหารที่อาวุโสสูงสุดนะครับจะสิ้นสุดลงนะครับในสัปดาห์นี้ Politico นะครับนะได้อ้างถึงนะความไม่เห็นด้วยนะว่ามิลลี่เนี่ยนะได้ถูกบีบบังคับนะครับให้ต้องสู้ต่อมิลลี่นะครับจะถูกแทนที่โดยชาวบาวนะครับหัวหน้าของเสนาธิการกองทัพอากาศสหรัฐนะครับ Politico นะครับกล่าวอ้างว่าการเปลี่ยนผ่านนั้นนะครับอาจจะไม่สามารถนำมาที่ณเวลานะที่ล่อแหลมนะครับมากขึ้นทีมบริหารไบเดนนั้นนะครับได้เผชิญกับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงนะครับสำหรับการกล่าวหานะจะไม่จัดส่งอาวุธให้แก่ยูเครนทันเวลาในขณะที่มิลลี่นะครับได้กำลังจัดการนะกับประเด็นนั้นนะครับรายงานต่างๆจาก Politico บรรดาความตึงเครียดนะครับยังได้เป็นหลักฐานระหว่างทหารนะครับและกระทรวงการต่างประเทศนะครับเหนือสาระสำคัญนั้นด้วยมิลลี่นะครับได้โต้แย้งว่านะเป้าหมายของเขาเนี่ยคือที่จะจัดส่งอาวุธต่างๆให้แก่ยูเครนณจุดนะหัวเลี้ยวหัวต่อที่เฉพาะเจาะจงมากกว่านะการตกลงนะสำหรับคำร้องขอทั้งหมดของเคียฟนะครับในสงครามของพวกเขากับรัสเซีย เขาได้ให้น้ำหนักนะครับต่อไปข้างหน้านะต่อการตัดสินใจต่างๆนะต่อต้านความต้องการ นะและความไม่แน่นอนนะต่างๆนะครับของสหรัฐเอง มิลลี่นะครับยังได้ยกนะความนะ ที่ จะกังวลนะครับนะต่างๆเหนือความเป็นไปได้ของสงครามเต็มรูปแบบระหว่างรัสเซียและสหรัฐด้วยก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมิลลี่ได้เรียกร้องเคียฟนะครับให้แก้ปัญหาความขัดแย้งนั้นนะครับร่วมกับทางรัสเซียด้วยวิธีทางการทูต การวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนั้นนะครับได้กวนความโกรธนะครับอย่างมากมายยิ่งขึ้นนะครับในกลุ่มบรรดาเจ้าหน้าที่ของยูเครนต่อมา ในขณะนี้นะครับด้วยการรุกโต้กลับของเคียฟนะที่กำลังร่วงลงนะขาดแคลนความหวังนะทำเนียบขาวก็ได้ยอมรับนะครับว่ามิลลี่นั้นถูกต้องและขณะนี้นะครับโอกาสของการเจรจาต่อรองนะครับก็ได้หมดไปแล้วรายงานต่างๆนะครับจากทาง Politico นะครับมันข่าวชิ้นนี้เนี่ยก็พูดถึงว่านะผู้บัญชาการนะฮะของสหรัฐนะครับ พลเอกมาร์คมิลลี่เนี่ยก็คือจะสิ้นสุดวาระลงนั่นเองนะในท่ามกลางสงครามที่คาราคาซังนะครับก็เป็นไปได้ว่านะจะไม่มีการถ่ายโอนนะไปให้นะผู้บัญชาการใหม่ก็คือมาร์คมิลลี่ต้องรับผิดชอบต่อแต่ว่าเอกมาร์คมิลลี่เคยบอกไว้นะครับว่าน่าจะจบลงที่การเจรจานะเพราะว่าไม่เห็นนะว่ายูเครนเนี่ยนะครับจะเอาคืนดินแดนต่างๆที่รัสเซียผนวกไปอย่างไรแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางยูเครนก็ไม่พอใจนะในคำพูดแบบนี้นะครับนะก็จะลุยต่อนั่นเองนะครับซึ่งทุกวันนี้ถ้ามองย้อนดูก็จะปรากฏปรากฏว่านะสิ่งที่พลเอกมาร์คมิลลี่กล่าวไว้มันถูกต้องนะครับแต่โอกาสนั้นก็ล่วงเลยไปแล้วเพราะทุกวันนี้คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับรบกันอย่างหนักหน่วงรุนแรงมีโอกาสขยายตัวบานปลายมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ